หลักสูตรสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีผู้ร่วมก่อตั้งสามท่าน คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมเกียรติเกียรติเจริญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เรืองยศจันทรสามารถ และรองศาสตราจารย์ทวีพันธุวาสิทธิ์ ภายใต้ปรัชญามุ่งพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถด้านการบริหาร และสามารถนำความรู้ไปใช้พัฒนาตนเอง พัฒนาองค์การ และพัฒนาท้องถิ่นอย่างมีประสิทธิภาพและมีคุณธรรม สิบแปด ปีแห่งความภูมิใจจะก้าวต่อไปด้วยมาตรฐานคุณธรรมและความสุข สัญลักษณ์ประจำหลักสูตร ครั้งแรกใช้รูปหยดน้ำ หมายถึงน้ำเป็นจุดเริ่มต้นแห่งสรรพสิ่งที่มีชีวิต ดังเช่นรัฐประศาสนศาสตร์ เป็นแหล่งเพาะบ่มคนสู่สังคม ปัจจุบันเป็นรูปสิงห์สีทองและเขียนคำว่ารัฐประศาสนศาสตร์ มีความหมายว่าเป็นแหล่งเพาะบ่มนักบริหารจัดการที่มีความสมบูรณ์ด้วยคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์และมีมาตรฐานคุณธรรมและความสุข สัญลักษณ์ต้นไม้ใช้ต้นมะขาม ซึ่งเป็นต้นไม้ท้องถิ่น เป็นไม้ยืนต้น แข็งแรง มีอายุยาวนาน เกิดได้ทุกสภาพพื้นที่ และทุกส่วนสามารถใช้ประโยชน์ได้ ไม่ว่าจะเป็นลำต้น ใบ ดอก ผล เปรียบเช่นบัณฑิตรัฐประศาสนศาสตร์ สามารถใช้ทุกส่วนของตนเพื่อประโยชน์แก่ประเทศชาติ สังคม หน่วยงาน ครอบครัวและตนเอง อย่างมั่นคง แข็งแรง ยั่งยืน และถูกต้อง สัญลักษณ์สี ใช้สีเขียวเป็ด และเป็นสีแถบครุยปริญญาแสดงวิทยาฐานะ หมายถึงการผลิตบัณฑิตที่ดีงาม เจริญงอกงาม และสมบูรณ์ด้วยคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ หลักสูตรสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ เริ่มเปิดสอนภาคกสบป หรือเสาร์อาทิตย์ ในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้า ร้อยสามสิบแปด ระดับปริญญาตรี โดยใช้ชื่อปริญญา ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขารัฐประศาสนศาสตร์ สังกัดคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สถาบันราชภัฏมหาสารคาม มีนักศึกษารุ่นแรก หนึ่งร้อยสี่สิบ คน และเปิดสอนภาคปกติรุ่นแรกเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในภาคเรียนที่หนึ่ง มีนักศึกษาเพียงหนึ่งห้อง จำนวน สามสิบเจ็ด คน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้เปิดสอนหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หลักสูตรสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ได้ย้ายที่ทำการมาอยู่ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ชั้นที่ เก้า ห้อง หนึ่งห้าศูนย์เก้าศูนย์หก ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งปัจจุบัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ เปิดสอนรุ่นแรกภาคเรียนที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีนักศึกษาจำนวน สามสิบหก คน ถึงปัจจุบันนี้มีนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วมากกว่า สองพัน คน โดยมีบุคลากรสำคัญที่ร่วมสร้างหลักสูตรปริญญาโท ดังนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมเกียรติเกียรติเจริญเป็นประธาน และทีมงานอาทิ ดรธรรมนิตวราภรณ์ รองศาสตราจารย์กุลทนธนาพงศธร รองศาสตราจารย์วรรณาเจียมศรีพงศ์ ดรหควรชูเพ็ญ ดรวิทยาเจริญสิริ ดรทรงศักดิ์จีรสมบัติ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวัชรินทร์สุทธิใส ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ภายใต้การนำของรองศาสตราจารย์ดรสมเจตภูศรี อธิการบดีในขณะนั้นได้ร่วมมือกับกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น เปิดสอนบุคลากรท้องถิ่น หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต สาขาการปกครองท้องถิ่น โดยรับผิดชอบนักศึกษาจากจังหวัดนครพนม และจังหวัดกาฬสินธุ์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้เปิดสอนหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต สาขาการบริหารการคลัง ซึ่งรับผิดชอบจังหวัดมหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดกาฬสินธุ์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้มีการร่างและเปิดสอนหลักสูตรปริญญาเอก หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ภายใต้การสร้างหลักสูตร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมเกียรติเกียรติเจริญ และทีมงาน และเปิดสอนรุ่นที่หนึ่ง ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิบสี่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับกรมราชทัณฑ์เปิดสอนหลักสูตรสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตแก่ข้าราชการและผู้ต้องขังณเรือนจำจังหวัดมหาสารคาม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เปิดสอนปริญญาโทอีกหนึ่งสาขาคือรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการจัดการภาครัฐและภาคเอกชน และจะเปิดสอนระดับปริญญาเอกในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลักสูตรสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องทั้งในระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอก หลักสูตรระดับปริญญาตรีสี่ปีหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตสามสาขา หนึ่ง สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ประกอบด้วยสามแขนงวิชาคือการบริหารและการปกครองท้องถิ่นการบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์และการบริหารโครงการและนโยบาย เรียนตลอดหลักสูตรหนึ่งร้อยสามสิบสี่หน่วยกิต เน้นการบริหารภาครัฐการปกครองท้องถิ่นองค์การและการจัดการการบริหารทรัพยากรมนุษย์นโยบายสาธารณะแผนและโครงการภาวะผู้นำการวิจัยสถิติกฎหมายครบทั้งสามลักษณะคือกฎหมายอาญากฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและกฎหมายลักษณะพยานรวมถึงกฎหมายแพ่งและพาณิชย์การเมืองการปกครอง
หวานชื่นชีวี ได้กลับมาเจอกันวันนี้น้องพี่เยาหยอกบอกความชื่นชม
ร้องรำให้ช้ำชื่นจิตมากมายด้วยมิตรเกลียวกลมเชื่อมความสนิทสนมเพื่อสังคมความ
หลักสูตรระดับปริญญาเอกสามปีสองหลักสูตรสองสาขาคือหนึ่งหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ สองปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาการจัดการภาครัฐและเอกชน และก้าวเข้าสู่อาเซียนด้วยหลักสูตรนานาชาติสาขารัฐประศาสนศาสตร์โครงการเปิดสอนระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอก ผู้สำเร็จการศึกษาสามารถทำงานได้ทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน อาชีพตำรวจทหารนักปกครองปลัดอำเภอปลัดอบตเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผนบุคลากรและที่สำคัญสามารถเป็นครูผู้ช่วยได้และครูทางการศึกษาได้ ในด้านบุคลากรของหลักสูตรสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ มีบุคลากรระดับปริญญาเอก สิบสอง คน และตำแหน่งทางวิชาการ หก คน บุคลากรมีดังนี้ หนึ่ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวัชรินทร์สุทธิสัย ประธานหลักสูตร สอง รองศาสตราจารย์ดรวงพัฒนาศรีประเสริฐ สาม รองศาสตราจารย์สวลักษณ์นิกรพิทยา สี่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรยุพาพรยุพาส ห้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสวลักษณ์โกศลกิติอัมพร หก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสัญญาเคนาภูมิ เจ็ด ดรวิทยาเจริญสิริ แปด ดรทรงศักดิ์จีรสมบัติ เก้า ดรสุทธินีอัฏฐากร สิบ ดรสิทธิพรสุนทร สิบเอ็ด ดรศักดิ์พงษ์หอมหวน สิบสอง ดรภักดีโพสิงห์ สิบสาม อาจารย์ชาครขยนันท์ สิบสี่ อาจารย์ธีรประพัฒน์ประพัฒน์เดชาพงศ์และ สิบห้า อาจารย์ยุวเรศหลุดภา บุคลากรประจำหลักสูตรได้แก่ หนึ่ง นางสาวโสมประภา อูริศ นักวิชาการศึกษา ประจำหลักสูตรสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ สอง นางสาวสุมารตี ทุงจันทร์ นักวิชาการศึกษา ประจำหลักสูตรปริญญาโท สาม นางสาวอิสริยาสิริภักดิ์ นักวิชาการศึกษา ประจำหลักสูตรปริญญาเอก สี่ นางสาวสุรินภาทุงจันทร์ บุคลากรประจำหลักสูตรปริญญาโทและปริญญาเอก สาขาวิชาการจัดการภาครัฐและเอกชน ห้า นายธนชัยใจซื่อ นักบริหารงานทั่วไป หก นางสุมานันท์แก้วสองศรีแม่บ้าน ความภาคภูมิใจของหลักสูตรสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ที่ผู้สำเร็จการศึกษาบางส่วนดำรงตำแหน่งสำคัญได้แก่ นายชาญชัยชัยรุ่งเรือง อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อแผ่นดิน นายสุชาติโชคชัยวัฒนากร อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นายอัมพลจันเจริญ หรือกล้วยลูกสารคาม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคาม นายสุชาติศรีสัง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคาม นางอรดีสุทธศรี และนายวีรวัฒน์โอสถานุเคราะห์ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์ และมีผู้รับราชการตำแหน่งต่างๆอีกมากทั้งในภาครัฐและเอกชน และที่สร้างชื่อเสียงให้กับหลักสูตร เช่นนายเสกสรรแสงขาว รหัส สี่ห้า สอบปลัดอำเภอได้ลำดับที่สองของประเทศในปีพ.ศ. สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อชุมชนท้องถิ่น จึงได้เน้นการบริการวิชาการแก่ชุมชน ทั้งการเปิดสอนระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก การฝึกอบรม การวิจัย และความร่วมมือต่างๆอีกมากมาย เพื่อชุมชนท้องถิ่นได้รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง และนำไปสู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน ภายใต้โครงการต่างๆและกิจกรรมต่างๆอย่างมีส่วนร่วม หลักสูตรสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์บัณฑิตตามปรัชญาและวิสัยทัศน์ของหลักสูตรที่ว่า ผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์เพื่อนำความรู้ไปพัฒนาชุมชนและท้องถิ่นให้เข้มแข็งพร้อมพึ่งตนเองได้ หลักสูตรสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์จะมุ่งมั่นพัฒนาด้วยศักดิ์ศรีแห่งความเป็นเลือดรัฐประศาสนศาสตร์และมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามอย่างไม่หยุดยั้งและมั่นคง บนแนวคิดมาตรฐานคุณธรรมและความสุขซึ่งเป็นจิตวิญญาณแห่งรัฐประศาสนศาสตร์ลูกเขียวแดง The Spirit of Public Administration